GECC บริการภาครัฐง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยี วันนี้การเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลกลางง่ายขึ้นกว่าที่เคย ด้วยเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายล่วงหน้าผ่านแอปหมอกทม การลงทะเบียนด้วยตู้อัจฉริยะ Kiosk หรือการปรึกษาแพทย์ผ่านระบบ Telemedicine ที่สะดวกทุกที่ ทุกเวลา การชำระค่าบริการก็ง่าย เพียงสแกน QR Code ท่านสามารถเลือกรับยาได้ทั้งที่โรงพยาบาล ร้านยาใกล้บ้าน หรือทางไปรษณีย์ ทุกบริการถูกพัฒนาด้วยแนวคิด Smart Health of All เพื่อให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงพยาบาลกลาง ภาคภูมิใจที่ได้รับตารองรับมาตรฐาน GECC ตอกย้ำความมุ่งมั่นของหน่วยงานภาครัฐ ที่ใช้เทคโนโลยียกระดับบริการ เพื่อประชาชนอย่างแท้จริง